สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกหักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกข้อเท้าหัก เท้าหัก กระดูกหัวไหล่หัก หรือแม้กระทั่งกระดูกแขนหักนั้น อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่ากระดูกของเราที่หักนั้นจะเชื่อมกันได้อย่างไร และกระดูกนั้นสามารถไม่ติดเองได้หรือไม่ และทำอย่างไรเพื่อให้กระดูกนั้นติดเร็ว ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาคลายข้อสงสัยเหล่านี้ครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับความเข้มข้นของเนื้อหาในตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ ห้า เต็ม สิบ ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ คุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับเมื่อกระดูกเราหักแล้วเนี่ยก็มีหลายท่านสงสัยนะครับว่ากระดูกจะติดเองได้หรือไม่แล้วจะติดอย่างไรนะครับและกระบวนการในการที่กระดูกจะติดเนี่ย มันมีปัจจัยหรือว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็จะแบ่งหลักๆนะครับว่าในกลุ่มของการสมานของกระดูกเนี่ย เราจะมีสองแบบนะครับก็คือในกลุ่มของอย่างแรกที่เรียกว่าการสมานกระดูกแบบปฐมภูมิหรือว่า primary bone healing นะครับส่วนอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการสมานกระดูกแบบทุติยภูมินะครับหรือ secondary bone healing นะครับซึ่งตัวละครหลักๆหรือว่าตัวที่ช่วยหรือเซลล์ที่มีผลกับการสร้างกระดูกใหม่เนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมดสองตัวนะครับเป็นคร่าวๆนะครับอันแรกชื่อ osteoblast นะครับหรือเซลล์ในการสร้างกระดูกขึ้นมาใหม่นั่นเองส่วนอีกตัวหนึ่งเราจะเรียกว่า osteoclast คือเซลล์ที่มีการทำลายกระดูกนะครับถามว่าทำไมเมื่อเวลาเรา ต้องต้องการสร้างกระดูกแล้วจำเป็นต้องมีการเซลล์ทำลายด้วยเดี๋ยวจะมีคำตอบให้นะครับสำหรับการสมานกระดูกแบบแรกนะครับซึ่งเป็นการสมานแบบปฐมภูมิหรือว่า primary bone healing เนี่ยการสมานแบบนี้ครับจะไม่ได้เกิดตามธรรมชาตินะครับแต่จะเกิดจากการที่คุณหมอยึดตึงกระดูกไว้อย่างแน่นเช่นการใส่ เหล็กหรือสกรูเพื่อให้เกิดความแข็งแรงเนี่ยทำให้เกิดการสร้างแบบแรกสร้างแบบแรกคือยังไงนะครับก็คือ การสร้างโดยการที่พอเริ่มมีกระดูกหักแล้วมีการที่มีแรงกดของกระดูกที่คุณหมอทำให้เกิดการยึดติดของกระดูกตรงบริเวณสัมผัสกันแล้วเนี่ย osteoclast นะครับก็คือเซลล์ทำลายเนี่ยจะเจาะโพรง นำไปก่อนนะครับตรงรูนะครับเพื่อเปิดทางแล้วนำพาตัวที่เรียกว่าตัวเซลล์สร้างเนี่ย คือชื่อ osteoblast เนี่ยเพื่อตามมาเพื่อลักษณะสร้างกระดูก ต่อจากตัวที่เกิดโพรงออกไปนะครับคือตัว osteoclast ทำลายก่อนเพื่อให้เกิดโพรงแล้วตัว osteoclast เซลล์สร้างเนี่ยก็มา เข้าไปในจุดที่ต้องการซ่อมสร้างนะครับ ซึ่งในแบบนี้ ในถ้าเทียบในเชิงปริมาตรแล้วเนี่ยปริมาตรที่เท่ากันความแข็งแรงของลักษณะการปฐมสร้างแบบปฐมภูมิเนี่ยจะแข็งแรงกว่าในตัวของทุติยภูมินะครับ ถ้าเทียบปริมาตรที่เท่ากันนะครับ แต่ถามว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องเขาเรียกว่าการติดสมานแบบกระดูกแบบปฐมภูมินะครับ เพราะว่าการซ่อมสร้างแบบปฐมภูมิเนี่ยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าหินปูนหรือว่าแคลลัสนะครับ ก็คือที่มาพอกเพราะว่าบริเวณที่เราต้องการซ่อมสร้างให้แบบไม่มีหินปูนเนี่ยก็คือบริเวณตามข้ออย่างเช่นในข้อเข่าข้อเท้าต่างๆนะครับ ถ้าเป็นการซ่อมสร้างแบบทุติยภูมิเนี่ยจะมีตัวในกลุ่มของแคลลัส ซึ่งการสร้างแบบปฐมภูมิเนี่ยไม่มีแคลลัสเนี่ยทำให้ไม่มีหินปูนบริเวณนั้น เมื่อสมานติดดีแล้วเนี่ยการขยับของข้อก็เป็นปกติไม่มีอะไรมาขวางนะครับ ซึ่งการรักพิจารณาในการรักษาแบบใดเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพของคนไข้ในแต่ละคนและรูปแบบการหักการแตกของกระดูกในข้อนอกข้อว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในจุดนี้ก็เป็นจะเป็นคุณหมอในการพิจารณาสำหรับการติดแบบที่สองที่เรารู้จักกันทั่วไปนะครับ คือการติดแบบทุติยภูมิหรือ secondary bone healing นะครับ อันนี้จะเป็นการสมานที่เกิดขึ้นได้จากเห็นติดตามธรรมชาติ หรือได้จากที่คุณหมอดามเหล็ก บางชนิดหรือแบบต่างๆนะครับ ก็คือจะแบ่งออกเป็นสามระยะใหญ่ๆนะครับ แต่ตัวลักษณะที่เป็นการยึดแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีการเคลื่อนไหวของปลายกระดูกที่เหมาะสมได้บ้างนะครับ ไม่มากเกินไป ทำให้เกิดกระดูกค่อยๆมาพอกนะครับ ซึ่งลักษณะของกระดูกที่มาพอกเนี่ยก็จะแบ่งออกทั้งหมดหลักๆเนี่ยเป็นสามระยะใหญ่ๆนะครับ ก็คือระยะแรกก็คือ inflammatory phase ระยะนี้ก็เมื่อเกิดการหักปุ๊บเนี่ยก็จะมีในกลุ่มของอ่าก้อนเลือดนะครับที่ไปพอกบริเวณที่หักเพื่อให้เกิดสะพานเชื่อม และทำให้เซลล์ต่างๆ เช่นในกลุ่มของสัญญาณต่างๆในร่างกายเนี่ยส่งสัญญาณเพื่อให้เซลล์ต่างๆมาซ่อมสร้างนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มของ inflammatory phase เนี่ยจะเกิดขึ้นในระยะแรกเลยหลังจากกระดูกหักนะครับ ส่วนในกลุ่มที่สองระยะที่สองเขาเรียกว่า reparative phase หรือว่า repair phase หรือระยะในการซ่อมสร้างนะครับ ก็จะเกิดในสองสัปดาห์แรกของอ่าในกลุ่มของการซ่อมสร้างนะครับ ในระยะนี้นะครับก็จะเริ่มมีในกลุ่มของอ่าตัวในกลุ่มของเซลล์ที่ชื่อ osteoblast เนี่ยกระตุ้นเซลล์ทำให้เกิดการสร้างของกระดูก ในลักษณะนี้จะเป็นในกลุ่มของ soft callus หรือหินปูนแบบอ่อน เพื่ออนาคตจะได้เป็นหินปูนแบบแข็งนะครับ ตอนแรกจะยึดด้วยก้อนเลือดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีในกลุ่มที่เรียกว่า soft callus หรือกระดูกมาพอกเพื่อให้เกิดอ่อนๆก่อน หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยน โครงสร้างค่อยเปลี่ยนเรื่อยๆมาเป็น hard callus หรือว่ากระดูกที่แข็งขึ้นนะครับ ในระยะนี้ก็ตัวที่มีส่วนช่วยในกลุ่มของการซ่อมสร้างหรือการรักษาเนี่ยอาจจะเป็นในกลุ่มของ type two คอลลาเจนต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างหรือในกลุ่มของ factor ต่างๆในการซ่อมสร้างนะครับ ส่วนระยะสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าในกลุ่มของ remodeling phase เมื่อมีการสร้าง แคลัสเพิ่มขึ้นมาขนาดใหญ่นะครับ ร่างกายจำเป็นก็ต้องมีการเจียเขาออก หรือฉาบเขาออกเพื่อให้เกิดลักษณะที่เรียบหรือแข็งแรงเพียงพอสำหรับปรับรูปสภาพเพียงพอสำหรับในกลุ่มของกระดูกที่เราต้องการใช้นะครับ บางทีพอกมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีการจัดทรงของกระดูกเพื่อให้เกิดการซ่อมสร้าง หรือเขาเรียกว่าการจัดทรงกระดูกให้เรียบนะครับ และแข็งแรงเพียงพอ ในลักษณะนี้ก็เซลล์ตัวที่มีผลในการซ่อมสร้างหรือการ remodeling phase เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของ osteoclast เพื่อค่อยๆเจียกระดูกให้เรียบนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของ สัญญาณต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มในกลุ่มของ growth factor ต่างๆ อย่างเช่นในกลุ่มของ parathyroid hormone related peptide หรือเป็นตัว บี เอ็ม พี ในกลุ่มของคอลลาเจนในกลุ่มของรักษาของ chondrocyte ตัวนี้อาจจะเป็นใน คอลลาเจน type สิบนะครับ ก็เป็นแบบตัวคร่าวๆนะครับ ถ้าจะสรุปในแบบการรักษาแบบการกระดูกติดในแบบ secondary หรือว่าแบบแบบทุติยภูมิเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามระยะ คือระยะแรก เริ่มเลยก็คือ inflammatory phase ก็คือมีการ อักเสบ ของตัวบริเวณกระดูกและมีหินมีก้อนเลือดไปเป็นทางเชื่อม และมีการส่งสัญญาณ หลังจากนั้นระยะที่สองก็คือระยะ reparative phase หรือ repair phase เนี่ยก็อยู่ในระยะสองอาทิตย์เนี่ยก็จะมีการพอกของกระดูกขึ้นมานะครับ ค่อยๆสร้างกระดูกขึ้นมาจากกระดูกหินปูนอ่อนกลายเป็นกระดูกหินปูนแข็ง หลังจากนั้นก็จะจบด้วยพอเราเขาเรียกว่าพอกปูนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องจบด้วยการ remodeling phase ก็คือการเจียหรือฉาบให้เรียบนะครับผมเพื่อให้เกิดความการใช้งาน เพราะว่าบางทีถ้ามากไปอาจจะไปสีเอ็นหรือว่าสีเส้นประสาทหรือสีกล้ามเนื้อทำให้เกิดการบาดเจ็บร่างกายก็จะมีการ เจียหรือว่าการทำให้รูปทรงนั้นเรียบดีขึ้นนะครับ ระยะนี้อาจจะเจียไประดับที่หลักเดือนหลักปีได้เลยนะครับ อยู่ที่ลักษณะของกระดูกที่หักและภาวะของแต่ละบุคคลครับ ซึ่งถามว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้กระดูกไม่ติดหรือว่า ไม่สมานตามที่เราต้องการหรือระยะเวลานั้นมากขึ้นนะครับ หลักๆก็คือแรงกระทำนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าแรงต้านหรือ strain หรือแรงเครียดต่างๆ แรงเค้นแรงเครียดเนี่ยเรียก stress strain นะครับ เมื่อแรงกระทำที่มากเกินไป จากกระดูกที่เราอย่างยึดอยู่เนี่ยการเคลื่อนไหวในลักษณะเล็กน้อยเนี่ยกระทำให้กระดูกนั้นมีการติดได้ แต่เมื่อเรากระดูก detect ได้ว่ามีแรงกระเคลื่อนที่มากเกินนะก็จะทำให้กระดูกนั้นติดช้าหรือไม่ติดได้นะครับ ก็เลยมีความสำคัญที่ว่าเมื่อคุณหมอให้ใส่เฝือก หรือว่ายึดเหล็ก หรือว่าการใส่อุปกรณ์ support ต่างๆเนี่ยหรือการลงน้ำหนักเนี่ยว่าควรจะลงกี่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักเท่าไหร่ของร่างกายเนี่ยแนะนำให้ปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำนะครับ เพราะว่าการลงน้ำหนักที่มากไปเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นได้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เกิดการไม่ติดของกระดูกก็มีได้นะครับ
สำหรับคนที่มีภาวะกระดูกหัก ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับภาวะกระดูก เช่น Walker Boot หรือ Forearm Crutch นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ